สวัสดีครับ ในการสอบเนี่ยจะมีอยู่เรื่องหนึ่งของคนที่จะไปสอบท้องถิ่น ก็คือเรื่องของการนับจำนวนสมาชิก แล้วก็การนับจำนวน นายก รองนายกเลขาที่ปรึกษาว่าอปทแต่ละรูปแบบเนี่ย มีนายก หนึ่งคนแล้วก็จะมีรองนายกได้กี่คน มีเลขาที่ปรึกษา มีได้กี่คน อันนี้ออกสอบแน่นอนนะครับจะไปสอบนักส่งเสริมนิติกรที่จะสอบไวๆนี้ หรือจะไปสอบพนักงานส่วนท้องถิ่น ไปทำงานเทศบาลอบตอบจเนี่ยสอบแน่นอน เขาถามอยู่แล้วนะครับม.บูรพาก็ออกตัวเลขบ่อยๆนี่ต้องจำนะครับ ทีนี้มันก็ไม่ได้จำยาก นี่เทคที่สามแล้ว เพราะเมื่อกี้ลืมบันทึก <laughs> ชำนาญแล้วเนี่ย ไปดูตัวเลขกันดีกว่าครับว่าเอ๊ะเราจะจำตัวเลข รองนายกเลขาที่ปรึกษา เอ๊ะเราจะจำยังไง นะครับ ปึ๊บโอเค โอเคครับ จอมาแล้วนะฮะ โอเค ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขยายจอใหญ่นิดนึง เมื่อกี้บันทึกหรือยังดูก่อน บันทึกไปแล้ว <laughs> ที่ลืมบันทึกอันนี้อยู่บ้านนะครับไม่ได้อยู่ห้องอัด ก็เลยอาจจะนั่นนิดนึง อ่าดูในหน้านี้ นะครับ ดูด้วยครับ คือในตัวเลขที่เห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ย ก็คือ ตัวเลขของ สมาชิก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละรูปแบบ ซึ่งอันแรกเลย นะครับพอเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บนะครับว่า หกคนเนี่ย ก็คงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากเป็น สมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบล หรือว่าอบต.นะครับอบต.เนี่ยยืนพื้นก็คือมีสมาชิกหกคน เขากำหนดไว้อย่างนี้ครับขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย นี่พูดแล้วก็พูดนิดนึงนะโม้นิดนึงมีเวลาอยู่ เขากำหนดไว้ว่า ถ้าหมู่บ้านไหน นะครับในเขต อปทเนี่ย มีแค่หนึ่งหมู่บ้าน ก็ให้มีสมาชิกอบตได้หกคน ถ้ามีสองหมู่บ้าน ก็มีได้สามคน ถ้ามีสามหมู่บ้านก็มีได้สองคนนี่มันคือคูณแล้วก็ได้หกตลอดใช่ไหม ก็เป็นสมาชิกจำนวนที่ยืนพื้น เขามองว่าอบตเนี่ยมันบ้านนอกแต่เดี๋ยวนี้มันเจริญหมดแล้วหมู่บ้านมีแค่หมู่บ้านเดียวสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านมันไม่มีแล้ว นะครับแต่กฎหมายเขาเขียนเผื่อไว้เผื่อมีการตั้งใหม่ไง ถ้ามีสี่หมู่บ้าน ก็มีหมู่บ้านละคนก่อนนะ นะครับ แล้วก็เอาหมู่บ้าน ที่มีจำนวนสมาชิก มากที่สุด นะครับ สองหมู่บ้าน ให้มีสมาชิกเพิ่มได้อีกคน กรณีมีสี่หมู่บ้านใช่ไหม เช่นหมู่บ้านหนึ่งมีสมาชิกสามสิบหมู่บ้านสองมีสมาชิกสามสิบเอ็ด หมู่บ้านสามมีสมาชิกสามสิบห้าหมู่บ้านสี่มีสมาชิกสามสิบหก หมู่บ้านสามกับหมู่บ้านสี่ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีสอบตได้อีก จากหนึ่งคนก็เพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นหมู่บ้านละสองคน นะครับแต่ต้องเอาสองหมู่บ้านนะจะไปเพิ่มหมู่บ้านเดียวสองคนไม่ได้ ก็ถือหลักการเฉลี่ยนะครับต้องกระจายไปให้ได้ทุกหมู่บ้าน และกรณีที่มีห้าหมู่บ้านล่ะเป็นยังไง ก็ไม่ยากก็เอาห้าหลักก็คือมีสมาชิกหมู่บ้านละคนก่อน แล้วเอาหมู่บ้านที่เหลืออีกหมู่บ้านหนึ่ง นะครับ มีสมาชิกเพิ่มอีกคน หมู่บ้านสุดท้ายที่มีจำนวนประชากรมากที่สุด ก็มีสมาชิกอบตได้เพิ่มอีกคนหนึ่ง ถามว่าจำนวนสมาชิก อบตที่เพิ่มขึ้น นับจากจำนวนประชากรในหมู่บ้านนั้นที่มีมากที่สุด จำเป็นจะต้องเป็นสมาชิกผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือไม่ ที่จะออกมานับเพิ่ม ใครก็ได้ที่เป็นราษฎรนะครับมีมากสุดนับไปเลยบวกอีกหนึ่ง ถ้ามีหกหมู่บ้าน นะครับ ก็ไม่ยาก นะถ้ามีหกหมู่บ้านก็ให้มี หมู่บ้านละคน ถ้ามีเจ็ดหมู่บ้านก็หมู่บ้านละคน แปดหมู่บ้านล่ะ ก็หมู่บ้านละคนนั่นแหละนะครับหลักการมันเป็นอย่างนี้เองของอบต นะครับ ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยจะไม่ซิกจะมีสมาชิก เริ่มต้นที่ยี่สิบสี่และก็ไปสิ้นสุดที่สี่สิบแปดไม่ใช่สี่สิบหกนะ หรือสี่สิบสี่ก็ไม่ใช่ ท่านก็นับไปเริ่มที่ยี่สิบสี่ บวกหกเป็นสามสิบ บวกหกเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกหกเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกหกเป็นสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นหมายความว่า จำนวนเริ่มต้นยี่สิบสี่ จำนวนสูงสุดก็คือเอายี่สิบสี่คูณสองเป็นสี่สิบแปดเท่านั้นเอง ระหว่างทางที่จะไปถึงสี่สิบแปดก็บวกไปทีละหกทีละหก วิธีการมันก็มีหลักการในการคิดของสมาชิกอบจ.เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง นะครับ ทุกครั้งที่จำนวนราษฎรเพิ่มขึ้น ห้าแสน คน มันก็จะมีสจ.เพิ่มขึ้นหกคน กฎหมายบอกว่าถ้าศูนย์ถึงห้าแสน มียี่สิบสี่ ถ้าห้าแสนหนึ่ง แต่ไม่เกินหนึ่งล้าน ก็มีได้สามสิบคน หนึ่งล้าน แต่ไม่เกินล้านห้า ก็มีได้สามสิบหกคน เกินล้านห้า แต่ไม่เกินสองล้าน เกินล้านห้าแต่ไม่เกินสองล้านก็คือ ตั้งแต่ล้านห้า แสนเอ็ดคนขึ้นไป แต่ไม่เกินสองล้าน ถ้าเกินสองล้านล่ะ ก็คือตั้งแต่สองล้านหนึ่งคนขึ้นไป ก็มีได้สี่สิบแปดคน อันนี้ก็เป็นหลักในการคิดนะครับ พูดง่ายๆคือจำนวนราษฎรที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ทุกห้าแสน ก็จะมีจำนวนสจ.เพิ่มขึ้นหกคน แค่นี้เองทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะ นะครับ อันนี้ลองคิดเล่นๆ ศูนย์ถึงห้าแสน เกินห้าแสนแต่ไม่เกินล้าน เกินล้าน นะครับแต่ไม่เกินล้านห้า เกินล้านห้าแต่ไม่เกินสองล้าน เกินสองล้านขึ้นไป คำว่าเกินสองล้าน เกินล้านห้า มันก็คือ สองล้านเอ็ด หรือล้านห้าแสนเอ็ดนั่นแหละ ท่านก็ไปนับตัวเลขดูดีๆแล้วกัน เวลาเขาถามเนี่ยก็จะถามว่าถ้าจำนวนประชากร มีแสนเจ็ดพันคน จะมีจำนวนสจได้กี่คน ถ้ามีจำนวนราษฎรหรือประชากรหนึ่งล้านสามแสนคนจะมีสจได้กี่คน ท่านก็ต้องตั้งหลักให้ดี ว่ามันอยู่ในสโคปไหน ท่านก็ไล่ไป ตอบได้อยู่แล้วนะ อ่ะแต่ว่าประเด็นของเราวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาสอนคิดสมาชิกใช่ไหม เรามาสอนวิธีการหาจำนวนรองนายกเลขาและที่ปรึกษา เอาเราไปดูที่รองนายกกันก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้น เอารองนายกอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเลขา กับที่ปรึกษา ขออนุญาตขีดเส้นใต้สักหน่อย เพื่อความสวยงาม รองนายกเนี่ย โดยหลักแล้วก็มีสองคนเป็นขั้นต่ำ ขั้นต่ำควรจะอยู่ที่อบจ นะนะ อยู่ที่อบตไม่ใช่อบจ สองคน นี่คือ อบต ก็เดี๋ยวเขียนก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าไหนเป็นอะไรเนาะ ลบหน่อยลบหน่อยสูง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  เอาชิดขอบเลยได้ไหม รองนายก อันนี้เป็นเลขา หรือว่าที่ปรึกษาเนาะ เออได้ ไม่รีบนะใครใครง่วงก็นอนนะ คนติวไม่รีบ รองนายกเลขาที่ปรึกษาอ่ากรณีแรกก่อนเราไปดู รองนายก อบต เทศบาลอบจและก็ เมืองพัทยาคือมพ.
อ่านไม่ค่อยออกนะอะไรเนี่ยนะ ปรับปรุงด่วน บน อบตเออ รองนายกอบต สตาร์ทที่สองคน เทศบาลตำบลสองคน เทศบาลเมืองสามคน เทศบาลนคร สี่คน เมืองพัทยาเนี่ย มีจำนวนสมาชิก เท่ากันกับ เทศบาลนคร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนสมาชิกเขาก็จะไม่น้อยหน้ากัน เทศบาลนครมีสี่ใช่ไหมฉันก็มีสมาชิกยี่สิบสี่เหมือนกันนะเทศบาลนคร เพราะงั้นฉันก็มีสี่เหมือนกัน อันนี้คือเมืองพัทยา อ่ะทีนี้อบจคิดยังไง อบจเนี่ยมันก็มีเป็น curve นะครับเวลาท่านจะคิดจำนวนรองนายกอบจเนี่ยท่านตั้งหลักไว้ก่อนว่า จับคู่มันก่อน หาคู่จับไว้ แล้วมันจะเหลือเดี่ยวอยู่ตัวหนึ่ง วิธีการคิดง่ายๆท่านดูตัวแรกคือตัวยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ขึ้นต้นด้วยเลขอะไรครับ ยี่สิบสี่ขึ้นต้นด้วยเลข สอง ก็คือสองคน สามสิบหกขึ้นต้นด้วยเลขอะไรเลขสาม สี่สิบแปดขึ้นต้นด้วยเลขสี่ก็ ก็สี่ ดังนั้นวิธีการมันก็ จับพลัดจับผลู ก็กลายเป็นว่าอุ้ย นี่เราหาได้ง่ายๆเลย สองสามสี่ สองสามสี่ ไม่ยากเลยนะเห็นไหม ยี่สิบสี่ขึ้นต้นเลขสองเอาสองสามสิบหกขึ้นต้นเลขสามเอาสาม สี่สิบแปด ขึ้นต้นด้วยเลขสี่ก็เอาสี่แต่ท่านต้องจับคู่ให้ถูกนะ พอจับคู่แล้วมันจะเหลือหนึ่งคือสี่สิบแปด แค่นี้เอง นะครับ เมืองพัทยามีสี่อบจก็มีสี่ เพราะเมืองพัทยาเนี่ยท่านดูจำนวนสมาชิก เขาเท่ากับอบจและก็เท่ากับเทศบาลนครเพราะฉะนั้นเมืองพัทยาเขาจะไม่ยอมน้อยหน้าอบจ ต่อไปไปดูเลขาและที่ปรึกษา เลขาและที่ปรึกษาเอาเริ่มตั้งแต่ของ อบตก่อน เอาฝั่งนี้ดีกว่านะเดี๋ยวลบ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  ลบ ย้ายมีฝั่งนี้ดีกว่า ใครง่วงก็นอนนะ อ่าโอเค <laughs> ไอ้จำนวนเลขาและที่ปรึกษาเนี่ย มันมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นของอบตเนี่ยนะ เริ่มต้นจาก อบต อบจ อ๋อเทศบาล อ่ะ โอเคกลับมาแล้ว คิดยังไงอ่ะเอออบตคิดยังไง อบตเนี่ยก็ ง่ายๆมีคนเดียว อืม มีได้คนเดียว น่าสงสารน่าดูมาก แล้วคนเดียวของอบตเนี่ยก็คือ เลขานายกอบต ที่ปรึกษาไม่มี แต่ถ้าเป็นเทศบาล เลขาที่ปรึกษา รวมแล้ว ไม่เกินสองคนถ้าเป็นเทศบาลตำบล สามคนถ้าเป็นเทศบาล เมือง และห้าคน ถ้าเป็นเทศบาล นคร ส่วนของอบจก็เหมือนกัน อบจกับจำนวน สมาชิก เทศบาลนครมีจำนวนเท่ากันคือเริ่มต้นที่ยี่สิบสี่คน เพราะฉะนั้นขั้นต่ำก็ห้าคน เมืองพัทยาบอกว่าฉันจะไม่ยอมน้อยหน้าแกหรอกอบจกับเมืองพัทยาอ่าอบจกับเทศบาลนคร ฉันก็ขอมีห้าเหมือนกัน อืมก็เป็นอย่างนี้ ก็สรุปเรื่องราวก็เป็นแค่นี้ นะ ดังนั้นถ้าจำตัวเลขนะ นี่ถ้าพูดถึงในแง่ของการใช้สูตร รองนายกเลขาที่ปรึกษาก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ สูตรนี้เอง หนึ่งคืออะไรอ่ะ หนึ่งก็คือ เลขาที่ปรึกษา เลขานายกอ่าของอบต นะ ห้าคืออะไร ห้าก็คือเลขาที่ปรึกษา ของอบจ พัทยา และก็เทศบาลนคร ส่วนสี่คืออะไร สี่ก็คือรองนายกเทศบาลนคร รองนายกเมืองพัทยา และก็รองนายกอบจที่มีจำนวนสจสี่สิบแปดคน สี่สี่สี่ แค่นี้เองนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ที่ไปใช้สอบได้แน่นอนเอาข้อสอบไม่ต่ำกว่าสองสามข้อนะ นี่พูดไปก็ง่วงไปนะดึกนะแต่นึกได้ตอนดึกไงเออก็เลยมาเล่าให้ฟังนะฮะ <laughs> กลับไปที่หน้าจอเราดีกว่า อ่ะโอเค อันนี้เล่ากันสนุกสนุกนะอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าคืออะไร ก็คือจำนวน เลขาที่ปรึกษา นะครับจำนวนรองนายก รองนายกก็คือสองสามสี่อ่าสองสามสี่ใช่ไหมเลขาที่ปรึกษาก็คือหนึ่งสองสามห้า ไปละสวัสดีครับ เดี๋ยวครั้งหน้าได้มีอะไรนะครับก็จะมาแบ่งปันคุยกันอีกนะครับ